วันนี้ผลการแข่งขันไม่เป็นใจ คิดว่า
ครับ
ทีมยังขาดอะไรอยู่บ้างไหมครับ
หลักๆก็คือ ทีมเวิร์คครับก็ต้องมีการปรับปรุงให้เยอะกว่านี้ครับการจบสกอร์แล้วก็การเข้าใจเกม ครับผม
ลำพูนกำลังจะมีสนามเหย้าเป็นของตัวเอง
ใช่ครับ
แฟนบอลคิดเห็นว่ายังไงครับ เกี่ยวกับเรื่องสนามเหย้าใหม่
เรื่องสนามเหย้าใหม่ก็เป็นเรื่องที่ดีดีมากครับแต่ก็ต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง
คิดว่าแฟนบอลจะเข้าไปเยอะกว่าเดิม
ที่ว่า เยอะกว่าเดิมแน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้มันก็เหมือนเป็นแบบเจ้าบ้านที่ไม่ใช่เจ้าบ้านที่แท้จริงครับเพราะว่าต้องไปใช้ของสนาม700ปีครับ กว่าการเดินทางจากลำพูนไปถึง700ปีก็ประมาณ30กว่าโลมันก็ต้องใช้
ใช้เวลาเดินทาง
ระยะเวลา
แล้วก็ผลงานในลีกครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในโซนแดง คิดว่า นัดต่อๆไปเราจะสามารถกลับขึ้นมาอยู่ใน Thaileague ต่อไปได้ไหมครับ
นัดต่อไปก็มองไปทีละเกมก่อนนะครับเนาะ ก็อยากจะเหมือนที่บอสตานเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าขอ รอดตกชั้นก่อนอันดับแรกครับผม
ครับ
ใช่
แมตช์หน้าในลีก เราจะต้องต้อนรับ บีจี
ใช่ครับ
คิดว่าผลการแข่งขันในวันนี้ แล้วก็ รูปเกมในวันนี้ครับ ทาง โค้ชกาม่า
ครับ
จะกลับไปแก้ คิดว่าจะได้ยังไงบ้างไหมครับ
น่าจะมี การแก้ไขจากแมตช์นี้ครับผม
เราสมควร เชิญชวนแฟนบอลพูดถึงแฟนบอลลำพูนหน่อยครับ
ก็ขอเชิญชวนแฟนบอลลำพูนนะครับเข้าไปร่วมกันเชียร์ที่สนามถึงแม้ว่าจะไกลหน่อยก็ขอให้ ไปร่วมกันเชียร์เยอะๆหน่อยเพื่อที่ว่าเราจะได้ก้าวผ่านช่วงเวลานี้ไปครับผม
ได้ครับ ขอบคุณมากๆครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ